ก็พาแม่มาเที่ยวเกาะกูดค่ะ ที่จามเฮ้าส์รีสอร์ท เป็นไงบ้างแม่
สนุก แล้วก็
สนุก
บรรยากาศก็ดีอะค่ะ ชอบ ไม่ค่อยได้มาเที่ยวทะเลอย่างนี้เท่าไหร่
ที่จริงเราสองคนเป็นคนที่ไม่ชอบเที่ยวที่ที่คนแบบว่าพลุกพล่านเยอะๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วนี้พอได้มาที่นี่ก็รู้สึกว่าเงียบดีเนอะแม่เนอะ
ใช่มันเป็นส่วนตัวดีอะค่ะ
ส่วนตัวมาก ทะเลเป็นของเรา
ใช่แล้ว แต่ลงหรือยัง
จะเสียงดังทำไมเนี่ย
ลงหรือยัง ย
ยังไม่ได้ลงัเลย
ง
เดี๋ยวลงแล้ว
<laughs>
เดี๋ยวลงแล้ว
สวยงามมาก
ชอบไหมแม่ที่พักเขาเนี่ย
ชอบชอบ
ชอบเนอะ
มีสระส่วนตัวด้วย
ที่จริงกัสกับแม่อะจะอยู่ด้วยกันตลอดเวลาอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ แต่ถามว่าจะไปเที่ยวด้วยกันบ่อยไหมคือไม่ค่อยได้ไปมีโอกาสได้ไปเที่ยวกันสักเท่าไหร่อะไรเงี้ย แต่พอมีโอกาสครั้งนี้ก็เลยได้มาที่นี่
เที่ยวที่นี่ ถือว่า ดีมาก
ค่ะ